ตอนนี้กินจากที่เนี่ยอิ่มแล้วนะ แต่ยังไม่ได้ล้างจานหรืออะไรจำไม่ได้แล้วก็แต่ว่าพอไปอ๋อมันยังเหลืออีกนิดนึงเหลือไอ้ข้าวเหนียวขนมอ่ะข้าวเหนียวกับมะพร้าวใช่ไหมยังกินไม่หมดเพราะช่วงนี้กินไปด้วยนะโลภกินไปด้วยทำงานไปด้วยซึ่งมันก็ไม่ดีนะคะพี่น้องควรจะทำทีละอย่าง ทีนี้พอกินยังไม่เสร็จต้องเดินทางก็เอาภาชนะไปด้วยพอเอาไปเนี่ยพอไปถึงชมัยมันก็จะมีอาหาร ก็อยากลองก็ลองกินเลยอ้าวดันไปเจอไอ้เนี่ยวันนั้นพอกินแล้วถึงได้รู้นะคะปกติจะเลี่ยงอาหารรสจัดก็รู้ว่าชมัยอาหารรสเขาจะจัดกว่า ที่สวนป่านาบุญสามใช่ไหมแต่ก็อยากกินนะไปกินแล้วบอกว่าไปเจอของชอบไงไปพบว่า ไปเป็นอะไรหัวปีที่เขาเป็นแกงนะตอนแรกนึกว่าเป็นแกงกะทิยังไม่ค่อยอยากกินเยอะจริงๆแล้วมันคือต้มยำแต่มันใส่กะทินิดเดียวมันก็เหมือนข่าใช่ไหมอ้าวพอกินแล้วชอบก็เลยกินเยอะนะวันนั้นก็เลยกินอาหารมาเยอะเนี่ยมันเกินแล้วนะบอกว่ากลับมาเป็นยังไงล่ะคะ ตอนกลางคืนนอนนี่โอ้โห ยุงก็กัดตั้งหลายตัวยุงก็เข้าเต็นท์แถมนอนตื่นมากลางดึกที่บอกว่ามาเจอมดนะคะ
ต้องมีกระดาษ
ไปเจอมดกัดหูอ่ะทำไมมันคันนะคะก็เลยมาส่องไฟที่บอกว่า
มีคนมิ้นมา
4-5 ตัว
ลองดูใน
อ้าวมดทำไมมาอยู่ตรงกลางตรงที่นอนตรงหูพอดีเลยมันมาได้ยังไงอ่ะเห็นไหมเพราะว่ามัน
ลองดูในกระเป๋าสีแดงอ่ะ
สวยสวยเนี่ยไม่ได้สวย
เกิดอะไรขึ้นเราผิดศีลใช่ไหมปฏิบัติไม่ถูกมันจะต้องถูกดนเนี่ยแล้วทำให้คืนนั้นก็นอนไม่
ดีไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
สงบสุขนะ มันไม่ได้เรื่องเลยการนอนมันก็กวนแล้วก็จะบอกว่าการงานเราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายด้วยนะ ทีนี้พอเอาใหม่ วันรุ่งขึ้นก็คือวันเมื่อวานนี้ ก็พยายามจะกินอาหารก็กินมื้อเดียวนี่แหละก็กินให้ดีเพราะว่าเรารู้ว่าการกินอาหารที่ รสชาติไม่จัดน้อยเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับตัวเองมากจะเบาตัวอย่างที่เคยบอกเนี่ยเพราะส่วนใหญ่พวกสายกินเกินเนี่ยมันทำให้หนักเนื้อหนักตัวท้องก็อิ่มแล้วแต่ปากยังไม่ยอมหยุดนะคะเพราะว่ามันอยากกินอยากเคี้ยวเพราะว่ามันอยากได้สุกลวงนี่ไงเพราะว่าพออาหารกระทบรสอร่อยก็อยากกินต่ออีกอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่มันเกินแล้วนะร่างกายเขาก็บอกแล้วท้องก็หนักเกินแล้วนะมันควรจะหยุดได้แล้วนะคะ แต่ก็กินต่อเพราะเมื่อวานเนี่ยก็มีนะคะเหมือนชนะ1แพ้1นะพอเมื่อวานกินจากที่นี่แล้วก็กินไม่เสร็จแหละอย่างที่บอกกินไปด้วยทางมันยังเหลืออยู่นิดนึง แล้วก็รู้สึกว่าเรารู้เราจะไม่กินต่อที่ชมัยบอกตัวเองนะก็ตั้งศีลไม่กินที่ชมัยแน่นอนก็ไปตักข้าวเพิ่มในครัวนะคะมันมีกับเหลือไอเนี่ยกิเลสก็ชอบอีกนะถ้ามีของเหลือจะกินเยอะถ้าของไม่เหลือจะไม่กิน เพราะมันเหลือแล้วอะยังไง มันก็แต่จริงๆถ้าเราไม่กินเนี่ยคนที่มาทีหลังอะเขาจะได้กินเนาะเพราะเราไม่รู้ว่าใครจริงๆอะต้องหัดเป็นผู้ให้ให้มากนะอย่าโลภมาก ค่ะสายเทศบาลไม่ใช่เทศบาลคือประเภทกินแล้วต้องเก็บเรียบอ่ะไม่ <laughs> เหลือ แต่จริงๆถ้าเหลือก็ให้คนอื่นมันก็ไม่ใช่
เสียดายเหรอ เทศบาลไงเจ็บคอ
คือจะบอกว่า มันยังไม่ปักมั่นไงว่าตอนนั้นมันจะอิ่มหรือมันยังจะไม่อิ่มเพราะมันมีความกลัวอ๋อกลัวขาดนี่ไงเพราะว่าเราตักมาประมาณหนึ่งเพราะรู้ว่า ถ้าข้าวกินไม่เต็มไม่อิ่มเนี่ยมันจะไม่แน่น เราก็ไม่ได้อยากกินเยอะถ้าไม่แน่นแล้วพอไปเย็นเนี่ยมันก็จะไม่รอดแต่จริงๆอ่ะรอดถ้าใจเรามั่นคงเราไม่ไปกินหรอกจริงๆอ่ะไม่กินอ่ะอยู่ได้แล้วก็ไม่ตายแล้วก็เบาแต่จิตที่มันโลภไงมันยังอยากได้
เครื่องใคร
เสร็จแล้วก็ไปตัก
เออ
ที่ส่วนกลางเพิ่มใส่ตรงนั้นมาก็มากินในรถระหว่างเดินทางพอไปถึงชะไมอ่ะก็ไปดูอาหารอีกวันนี้เป็นเมนูอะไร อ้าวเจอเมนูเฮ้ยมันมีแตงกวาค่ะ มีแตงกวากิเลสก็บอกอย่างเฮ้ยแต่ก็บอกตัวเองนะคะว่าไม่กิน ถ้าเผลอไปตักมาชิมมาเสร็จแน่ๆทีนี้เด็ดขาดค่ะไม่กิน พอกินอาหารที่เราเอาไปให้หมดแค่นั้นใช่ไหม เพื่อนช่วยดูเดี๋ยวก่อนนะคะวันนี้มีคำถามจากช่อง
พี่ พี่ตัดสินจากสภาวะของเขา
พอตั้งศีลแล้วเราต้องเอาสัจจะวาจานี้เป็นสำคัญตั้งศีลแล้วว่ายังไงไม่กินเด็ดขาดกินเท่าที่เราเอามา
เขาจะตอบได้ดี เพราะเขารับผิดชอบตรงนั้นอยู่แต่ถ้า ทางการอาจจะเป็นพิธีกรก็ได้ แล้วแต่ แต่พี่จะตัดสิน
พอกินเท่าที่เราเอามาหลังจากนั้นก็ลุกขึ้นเลยนะคะ
ถาม
เนี่ยเออ
เอาถ้วยชามไปล้าง
เกิดปัญหาแล้วเราจะแจ้งเราแจ้ง
แล้วก็กลับมาทำงาน ก็จะบอกว่าถ้าเราเด็ดขาดได้กับศีลที่เราตั้งนะ
แต่อันนี้ใครพี่พิธีกร
ใช่
เราก็ได้เวลาเพิ่มใช่ไหม
คิดถึงถามเลย
เราก็ไม่ต้องหนักท้อง
อืม
คือก็
แล้วเราก็ไปนั่งทำงานแล้วก็ตัดต่องานเราได้ด้วยนะพอกินเยอะเวลาก็เอาไปให้กับกาหมดเลยไองานการก็ไม่ได้เสียหายแถมออกมาก็เป็นพิษเป็นภัยกับตัวเอง ยุงก็กัด กลับมาเมื่อคืนนี้ก็ไปอาบน้ำแล้วก็ไปนอนก็รู้สึกว่าสบายยุงก็น้อยลง
มันมีความชังเสียง
หลับได้ดีขึ้นจะเห็นไหม
เสียงเตือน
พอทำได้ดีอย่างหนึ่งมันจะดีไปทุกอย่างมันจะดีไปด้วยกันนะแต่ถ้าทำไม่ดีนะมันก็พานไปหมดเลยเหมือนคบ
มัน พี่เขาเปิดเตือนไง
กิเลสเนี่ยมันก็พานปาไปหาผิดหมดเลย
เสียงแจ้งเสียงเตือน
ผิดทางแต่ถ้าคบบัณฑิตในตัวเราสิคบพุทธะในตัวเราทำให้ถูกทางสัจจะวาจานี้จะต้องมั่นคงนะถ้าสัจจะวาจานี้มั่นคงทำให้มั่นคงเราก็จะได้ศีลมั่นคงประกันภัยนี่นะอันนี้ก็ขอเป็นตัวอย่างแล้วก็จะพากเพียรให้ดียิ่งขึ้นค่ะสาธุค่ะ
ไลน์อะเวลามันเด้ง